เรคค่งนะคะคับเสร็จหมดแล้วคัสโอเคที่ต้แนแรกของน้องโอ้คิดแล้วโอเคมามาเดินเลเดินเล่นนี่หรอโอเคคิดอีกขี้เอาม้อเลยอ่ะ c o n ม r a t u l a t ่า มีใส่นมแท้แล้วเนี่ยก็เห็นตอนที่มันสายยา,ยาวๆไหมใส่เลยนะน,น้องฉี่น้องพี้ว้โหน้องรอนแล้วอ่ะถ้าถ,ถ้าพีางี้รอคือใช<า>แ่มแมวอาจะตายเพราะว่าท้องอืดมีการขี้การฉี่เรียบร้อยก็คือน้องถ่ายระบบน้องปกติตอนแรกก็จะพาไปหาหมอแล้วเพราะไม่ได้ขี้เลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ชคดีหนูให้นูให้นมอะไรกินนมแพ้นมชัยที่ให้นมวัวไม่ได้เพราะว่าถ้ากินนมวัวมันจะไม่ย่อยต้องกินให้ย่อยก็คือใช้นมแพ้นมแพ้มันจะอ่อนกว่าแต่คินเขาบอกว่ามันจะมาเนี่ยมันจะมาฆ่ามันคิดว่ามันจะฆ่าไปเก็บถึงเวลามันมีทั้งหมดสองตัวคลิปตอนนี้ตาลืมได้ อีกข้างหนึ่งกำลังลืมอีกการลืมเลืมนลืมดเลือดที่แล้วพี่ก็ร้องเลยเขาเล่นกันหนูคิดน่าจะใช่ท่านกาวลืมหมดแล้วนี่อีกกานนึงยังไม่ลืมแค่เีเอาถุงเท้ากับคือตอนแรกอ่ะหนูว่าจะไม่เอาที่มันเอามันชอบมามุดตรงขาหนูตอนหนูใส่ก็เลยเอาให้มันไปเลยมือควบคับเอาหน้า คณก็ับอุณหภูมินางใส่ของเขาโอ้น่ารักจุไอ้ขอถ่ายหนักอุตสาห์กี่วันแล้วประมาณกี่วันแล้วอาทิตประมาณอาทิตย์หน้าวันอาทิตแปวันถ้าอุ้ยแต่ถ้าต่างชื่อให้ยังชูคาไม่ใช่ชูกาที่แปลว่าน้ำตาลชูค่าสูก่าสูค่าสู่าปลว่าน้ำ่าลูค่าสาลูค่าสีขาวไค่าส่า่าสูน่าานเคีาสา สามวันนี้เพิ่งอึหรอโอ้ยทนึงว่าจะออเลี้ยงมาไม่อึอเลยฉีย่อย่างเดียวแล้วหนูเมื่อกี้หนูเห็นมาอะไรเอ้ยมันแบบมีอะไรแข็งๆเห็นเป็นสีเหลืองก็เลยแบบโอเคน่าจะอึอแล้วแหละปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้วมีการถ่ายเนียบร้อยทำไมถึงรู้ว่ามันอึมันถึงปลอดภยัยกันก็ตายเพราะท้องผูกส่วนใหญ่แล้วที่มันท,ที่ที่แมวไม่รอดเพราะว่ามันท้องมันอึเหมือนกินแล้วไม่ได้ย่อยไม่มีการถ่าย หนูไปรู้จากไหนแล้วที่เปิดเพลงอินเทอร์เนต็ตล<ม>่าที่<ม>เปิดเพลงโม,มทาร์้มันฟังมันเคลิ้มแล้วมันหลับแบเ,เ,เพราะว่าไม่รู้จะทำมมยังไงให้มันหลับอยากให้มันหลับก็เลยเปิดเพลงเฉยพอ่อก็หลับด้วยจริงนะเนี่ยนี่กี่วันแล้วมาอยู่สามวันแล้วมั้ยหรอประมาณสี่ห้าวันเอ้โหแต่ว่ามันน่าจะอยู่มาก่อนแล้วอะหมายถึงว่าแม่มันคลอดแล้วแม่มันก็ดูมาก่อนแล้วอะก่อนที่แบบจะมา ปล่่อยไว้้ทีรานเขาบอกว่าถ้า,<ม>ถาดูตาทั้งสองข้างแบบเต็มๆนะสิบถึงสิบสี่วันอายุตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเลี้ยงรอดอเลยเพราะว<ม>่ามันเด็กมากเพื่อนหนูยังบอกเลยว่าแบบเด็กมากเราไม่เคยเลี้ยงเวยไม่เคยจับสัตว์เลยดีกว่าตัวแรกเลยนะเนี่ยทีย่เลี้ยงมาแล้วบัวทำคลอดบ,บัวเป็นไหมไม่เป็นอยากทำฟาร์มบัวไหมขี้ควายเนาะเราชอบนังอยู่อยาี้ควาว พอหมดงานไทยอยากทำฟาร์มบัวไหมไม่ไม่อยากทำฟาร์มบัวไปถักผ้าคนกินโจเดี๋ยวหาคนอุปการะมาเลี้ยงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะยูเอาไปเลี้ยงไหมครับที่บ้านก็มีแล้วมีเหรอที่บ้านมีหมาไหมเหรอแมวก็มีแต่เป็นของคนละบ้านโอเคได้แล้วเดี๋ยว คือนมมาสั่งอินเทอร์เน็ตสั่งอาหารมาทางอินเมมทอร์เน็ตมาให้อยู่นุ้งที่ประมาณก,กี่วันนะพอดึกประมาณสามวันประมาณสี่สี่วันวันนี้วันที่สี่ฮะวันที่สี่ถูกแล้วช่างที่สามโอเค